3 วิธีปลดล็อกง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่เริ่มทำออนไลน์ สวัสดีค่ะทุกคน episode ที่ 5 นี้นะคะ แม่บ้านสายฝอ สะใภ้อิตาลี ที่รวยอยู่แล้ว และอยากทำออนไลน์ อยากเป็นแม่ค้า อยากเป็นครูสอนอะไรบางอย่างบนโลกออนไลน์ แต่กลัว ไม่กล้าไม่มั่นใจที่จะนำเสนอตนเองให้คนบนออนไลน์ได้รู้จักคุณ ทุกธุรกิจบนออนไลน์ต้องนำเสนอตนเองให้คนเชื่อถือในตัวเรา และ 3 วิธีทำนำคุณปลดล็อก ข้อแรกนะคะ ให้คุณกำหนดอนาคตอันใกล้นี้ว่าคุณต้องการอะไร ภายใน 1 เดือน ภายใน 3 เดือน คุณจะเอาอะไร กำหนดให้ชัดเจน โอเค 2 อะไรคืออุปสรรคที่ คุณรู้สึกไม่มั่นใจที่จะนำเสนอตนเอง เช่น คิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ข้อนี้นะคะ ลูกศิษย์ของดิฉันส่วนใหญ่เลย จะชอบพูดให้ฟังบ่อยมาก ก็ช่วยให้ทุกคนได้ปลดล็อก และเขาก็ รวยขึ้น ทำเป้าหมายของเขาให้สำเร็จได้ดีขึ้นทุกวันนี้เขาก็ยังทำอยู่ 3 ต้องแก้ไขอย่างไร เพื่อคุณจะได้มั่นใจนำเสนอตนเอง กล้าไลฟ์สดไหม ถ้ากล้าไลฟ์สดก็ออกมาไลฟ์เลย กล้าทำคลิปวิดีโอ หรือเปล่า ถ้ากล้าก็ทำเลย ทำอะไรได้ก็ทำเลยนะคะ เขียนโพสต์ได้ก็เขียนไปนะคะ ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย หากคุณไม่มีความรู้ว่า จะ พูดนำเสนอตนเองผ่านสื่ออย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโพสต์ จะนำเสนอตนเองอย่างไรเนี่ย ก็ไม่มีความรู้ พอไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มั่นใจ แล้วก็ ให้คุณแนะนำดิฉันแนะนำให้คุณหาพี่เลี้ยงนะคะ เพราะพี่เลี้ยง โค้ชหรือครู เขามีทักษะเฉพาะ ด้านนี้นะคะ ช่วยเหลือคุณได้ค่ะ จำไว้ว่าโอกาสดีๆ รอคุณอยู่ โอเค หากคุณชอบคลิปแบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาสาระดีๆนี้ถัดไปค่ะ